คลิปนี้นะคะเราจะมาย่อหลักกฎหมายเรื่องทางจำเป็นนะคะ เรื่องทางจำเป็นเนี่ยอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1349 นะคะอ่ะถ้าพูดถึงคำว่าทางจำเป็นเนี่ยถ้าใครที่ไม่เคยเรียนกฎหมายเนี่ยอาจจะงงได้นะ แต่ถ้าพูดคำว่าที่ตาบอดโอ้จะออกขึ้นมาทันทีเลย ที่ตาบอดก็คือที่ดินที่ไม่มีทางออกสู่ถนน หรือว่าทางออกสู่ทางสาธารณะนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นทางบกนะ เป็นทางน้ำก็ได้นะอ่ะเรามาดูย่อตัวบทนะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1349 มีด้วยกันอยู่ 4 วรรคนะคะ 4 วรรคนะคะ วรรคแรกเลยเขาบอกว่าที่ดินแปลงที่มีที่ดินแปลงอื่นล้อมอยู่ จนไม่มีทางออกถึงทางสาธารณะ ทางสาธารณะในที่นี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นทางบกเสมอไปนะอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ เป็นทางน้ำก็ได้นะแม่น้ำลำคลองได้หมดเลยนะคะ เจ้าของที่ดินแปลงนั้นจะผ่านที่ดินซึ่งล้อมอยู่ไปสู่ทางสาธารณะได้นะคะ วรรคสองเขาบอกว่าที่ดินมีทางออกได้ แต่ว่าต้องข้ามสระข้ามบึงข้ามทะเลที่ชันระดับที่ดินกับทางสาธารณะเนี่ยอยู่ต่างกันมากนะลำบากเหลือเกินเนาะกว่าจะออกไปสู่ทางสาธารณะโดยผ่านบึงทะเลเนี่ย เจ้าของที่ดินแปลงนั้นเนี่ยก็สามารถผ่านที่ดินซึ่งล้อมอยู่ไปสู่ทางสาธารณะได้เช่นเดียวกับวรรคแรกนะคะอ่ะเรามาดูในวรรคสามเนาะเมื่อเราพูดถึงว่าคำว่าทางจำเป็นเนาะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นทางจำเป็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่จะทำทางผ่านเนี่ยก็จะต้องเลือกให้พอควรแก่ความจำเป็นนะที่ดินที่ล้อมอยู่เสียหายน้อยที่สุดนะคะถ้าจำเป็นจะสร้างถนนเป็นทางผ่านก็ผ่านได้ ก็สร้างได้นะคะทางจำเป็นเนี่ย มีอยู่ ตามความจำเป็นนะเมื่อหมดประโยชน์แล้วนะทางจำเป็นก็ไม่เป็นทางจำเป็นอีกต่อไปนะคะส่วนวรรคสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้ค่าทดแทนแก่เจ้าของที่ดินที่ล้อมอยู่เนาะไอ้เจ้าของที่ตาบอดเนี่ย เมื่อขอเปิดทางจำเป็นแล้วเนี่ยก็ จะต้องใช้ค่าทดแทนแก่เจ้าของที่ดินที่ล้อมอยู่ไม่ต้องใช้ได้ไหมก็ได้ถ้าทางเจ้าของที่ล้อมอยู่เนี่ยเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรแต่แบบโอ้ใจดีให้ผ่านเลยนะคะทีนี้ผู้ที่มีสิทธิ์จะขอเปิดทางจำเป็นได้เนี่ยย้ำนิดนึงนะคะว่าจะต้องเป็นเจ้าของที่ดินนั้นนะผู้ที่เช่าผู้ที่มีสิทธิ์ที่อาศัย ร้องขอเปิดทางจำเป็นไม่ได้นะคะเช่นกัน ผู้ที่ ล้อมอยู่ก็จะต้องเป็นที่ดินที่ล้อมอยู่ที่จะโดนฟ้องให้ขอเปิดทางจำเป็นก็จะต้องเป็นเจ้าของที่ดินนั้นเช่นเดียวกันนะคะก็คือเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นนะคะอ่ะทีนี้ ในเรื่องประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราเนี้ยถามว่าน่าสนใจที่จะออกเนติบัณฑิตขาแพ่ง ที่กำลังจะสอบไหมส่วนตัวคิดว่ามันมีฎีกาใหม่ๆเนี่ยออกมาพอสมควรนะคะแล้วปีที่แล้วก็ไม่ได้ออกเรื่องนี้นะ ดูไว้สักนิดนะคะดูฎีกาใหม่ๆสักนิดหนึ่งนะคะ อาจจะออกก็ได้นะอาจจะออกก็ได้นะคะทีนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าฎีกาปี67ในเรื่องของทางจำเป็นกันให้ฟังสักนิดหนึ่งนะคะมีฎีกาใหม่นะคะอยู่ในเล่มหนึ่งของฎีกาของสำนักงานศาลยุติธรรมนะคะอ่ะเดี๋ยวรอดูในคลิปหน้ากันนะคะ